การนำจ่ายพัสดุผ่านตู้นำจ่ายพัสดุอัตโนมัติ หรือ i BOX นับว่าเป็นบริการนำร่องของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของประชาชน ที่ต้องออกไปทำงานและไม่มีผู้ที่อยู่บ้าน หรือไม่สะดวกรับพัสดุในเวลาราชการ ซึ่งตู้นี้จะตั้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาสุวินทวงศ์บริเวณชั้นหนึ่งใกล้ทางเข้าทางออกของห้าง และเป็นแห่งแรกที่นำร่อง กระบวนการการทำงานของตู้ i BOX จะทำงานผ่านระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่ตั้งค่าระบบการสั่งจ่ายไปรษณีย์ที่เป็นจดหมาย หรือพัสดุแบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง แต่ไม่เกินระยะเวลา 2 วัน หลังจากสินค้ามาถึงตู้ i BOX ซึ่งผู้ที่ต้องการใช้งานต้องทำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.ibox.thailandpost.co.th เพื่อให้ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ผู้รับปลายทางแจ้งผู้ฝาก เพื่อจ่าหน้าสิ่งของ โดยระบุให้ผู้นำจ่าย จ่ายผ่านตู้ i BOX และเมื่อสิ่งของมาถึงปลายทาง พนักงานนำจ่ายผ่านตู้ i BOX จะส่งรหัสยืนยันรหัสผู้รับผ่าน SMS ในระบบมือถือ พร้อมส่งรหัส OTP มาให้ เพื่อให้ผู้รับสามารถใช้การรับสิ่งของผ่านตู้ i BOX โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2558 นี้
เวลาที่มีสิ่งของมาถึง นะครับเขาก็จะเอาสิ่งของเนี่ยเอามาใส่ในตู้นี้ เสร็จแล้วก็จะส่ง SMS ไปที่คนรับที่ลงทะเบียนไว้ พอเขารู้ปั๊บเนี่ยเขาใน SMS จะบอกเลขรหัสลับที่ใช้ครั้งเดียวนะครับ เวลาที่คนรับมารับสิ่งของที่นี่เนี่ยก็เอานำเอาบัตรประชาชนเนี่ย มาเสียบเข้าไป เพื่ออ่านว่าเป็นเจ้าของสิ่งของที่จะรับได้จริงไหมโดยดูจากบัตรประชาชน แล้วก็กดรหัสลับ ที่เราให้ไป ถ้าสองอย่างตรงกันตู้จะเปิดออก แล้วเขาก็รับสิ่งของนั้นไป เนี่ยง่ายๆฮะ
ขณะที่อ้อมใจชื่นประสาทผู้ใช้บริการตู้ i BOX มานานกว่า 2 เดือนแล้ว บอกว่าปกติเธอเองไม่ได้อยู่บ้าน ต้องออกมาทำงานข้างนอก และที่สำคัญทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งต้องพึ่งไปรษณีย์เป็นหลัก และเธอก็บอกอีกว่าหากสินค้าที่ส่งไปให้ลูกค้าผิดรูปแบบ ลูกค้าก็จะคืนสินค้าผ่านระบบ i BOX ที่เธอได้ลงทะเบียนไว้ จึงถือว่าได้รับความสะดวกที่สุดจากการใช้บริการนี้ และที่สำคัญยังไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นด้วย
โดยปกติถ้าเรามารับที่ตู้เนี้ยค่ะ มันก็สะดวกกับเรา ถ้าเกิดว่าเราต้องไปรับที่ปนมีนเลยอะค่ะ เราไม่สะดวก ค่ะ มารับที่นี่จะสะดวกกว่าค่ะ แค่เสียบบัตรประชาชนเข้าไปแล้วคือมีเลข OTP เข้ามาแล้วคือเรากดได้เลยอะค่ะ ตู้เปิดอัตโนมัติเลยค่ะ วางใจวางใจค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใช้ตู้ i BOX ตัวนี้ก็คือเปิดได้ตลอดอะค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะ
ล่าสุดผู้ที่ใช้บริการนำจ่ายสิ่งของไม่ต่ำกว่าวันละ 70 ชิ้นต่อวัน ซึ่งบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด มีแผนจะขยายพื้นที่ให้บริการแก่ผู้รับที่ไม่อยู่บ้าน ผ่านตู้ไปรษณีย์อัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง โดยหวังให้ครอบคลุมทั่วประเทศในอนาคต เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการ ได้ไม่น้อยกว่า 10 แห่ง ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภายในปี 2559 นี้